อ่ะถ่ายแล้วเด้อ
อ่าโอเคครับ วันนี้เรามาที่ลำพูนนะครับคือครูพิทักษ์ครับที่เป็นเครือข่ายขับเคลื่อนเรื่องโคกหนองนาครับ วันนี้ก็ขอเชิญครูพิทักษ์ครับบรรยาย
อ๋อครับผมสวัสดีครับ
<laughs> โคกหนองนา ครับ
อ่ะนะครับก็
โคกหนองนา
มีโอกาสรู้จักพี่เสกใน ในเฟซนะครับนะ
ครับ
ครับก็ พื้นที่ไร่อิงธารนะครับ ผมก็ทำได้อยู่ประมาณสี่ไร่นะครับ ก็ซื้อจากลุงครับที่ตรงนี้แต่ก่อนก็เป็น ก็เป็น พื้นที่ที่ปลูกข้าวโพดครับ ก็เป็นสารเคมี และพื้นที่ตรงเนี้ย มีแต่คนอยากขายครับละแวกนี้ ก็เพราะว่ามันเป็นที่หนึ่งที่น้ำหลากครับพี่ น้ำหลากมาทีนึงเนี่ย ก็คือมันมันมาเยอะมากเลย พื้นที่ของผมเนี่ยเป็นพื้นที่รับน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็ นั่นแหละครับ ก็ อาจจะรกๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้เพราะว่า ผมดูแลตามกำลังของตัวเองก็คือมีเวลาแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็ก็ไม่ได้มีเวลาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าต้องดูแลลูกด้วย
อืม
นะครับ ก็ใช้เวลาว่างตอนเช้ากับตอนเย็น
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
ก็
มีโคก
อันนี้ก็เก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ได้นะครับ
ครับครับ
อันนี้เป็นดาวกระจายนะครับ
อันนี้ดาวกระจายนะทางเครือข่ายเขาว่ามันมัน
ครับ
ใช้
อันนี้ใช้ล่อแมลงครับเป็นดอกไม้ล่อแมลงนะครับเป็นดาวกระจายนะครับ
ล่อแมลง แมลง ครับ
ดอกดาวกระจายใช้เป็น
อันนี้ดาวกระจายที่เห็นเครือข่าย
ใช่ครับ เป็นดอกไม้ล่อแมลงอย่างดีนะครับ
ของกสิกรรมนะครับ แนะนำให้ปลูกเป็นดาวกระจาย
เดี๋ยวผมก็จะเก็บ แล้วก็ตอนนี้ก็จะทำแจก
ครับ
แล้วก็จะแพ็คเป็นซองใส่ซองแล้วก็จะแจกเครือข่ายอยู่นะครับ
อืมครับครับ
ครับเดี๋ยวเชิญดูนะครับ
ครับ
ก็ส่วนมากก็เป็นกระเจี๊ยบนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นที่จริงผมไม่ได้ปลูกนะครับ กระเจี๊ยบเนี่ย ตอนที่เอามื้อสามัคคีเนี่ย เครือข่ายจากกำแพงเพชรนะครับ เขาก็มาหว่านให้ผมแค่หนึ่งกิโล
อื ม
เมล็ดหนึ่งกิโลเนี่ยก็ขึ้นแบบมหาศาลเลย
ครับ
นะครับ <laughs> อันนี้เราปลูกแบบ ตาม ให้เทวดาดูแลให้เรานะครับ
อ๋อครับเห็น
ต้นไม้ตายก็ไม่เป็นไรครับ ก็ปีหน้าค่อยปลูกใหม่
เห็นได้ได้ขายด้วยนะครับเดี๋ยวจะขายด้วยเห็นในในเฟซของครูพิทักษ์อยู่
นะครับ อันนี้ก็ทำทำขายด้วย ก็ทำส่วนมากก็จะทำ ผมก็จะใช้ทำโรงทานครับ ช่วงช่วงเกี่ยวกับ
อืม
มีเทศกาลงานบุญต่างๆ ครับ ผมก็จะทำน้ำนะครับไปทำโรงทานนะครับอะไรที่สดที่เหลือก็เอาไปขายได้ครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นหนองน้ำนะครับ ตรงนี้นี่เป็นตาน้ำเลยนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยตรงนี้เป็นลำห้วย
ครับ
แล้วก็เขาแล้วก็เขาก็ถมแล้วก็ให้กับชาวบ้าน นี่ก็น้ำพอใช้กับ ทำแปลงเกษตรเล็กๆปลูกผักปลูกไม้นะครับ
อ๋อนี่คือคือส่วนของหนองนะครับ
ครับส่วนของหนอง
ในคอนเซปต์ของโคกหนองนาครับ
ครับ
ส่วนแปลงนาอยู่ฝั่งนู้น
แปลงนาอยู่ข้างบนกับข้างล่างครับ ตรงนี้กับข้างบนนะครับ
อืม ครับ
แต่แต่ยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าผม ผมกำลังทำ ก็คือทำตามฐานะและกำลังของตัวเอง
อืม
คือเก็บเงิน ปีแรกเมื่อปีหกสองเมื่อเมื่อปีหกหนึ่งผมขุดตรงนู้นนะครับ เมื่อปีหกสองในหกสองครับ ผมขุดตรงนู้นหนึ่งหนึ่งหนอง แล้วพอมาปีนี้ ผมก็ขุดหนองนี้แล้วก็ขุดคลองไส้ไก่ล้อมรอบนะครับ
อืม
เพราะว่าตรงนี้เป็นที่น้ำหลากก็ต้องรับน้ำให้ให้เยอะให้ได้มากที่สุด เดี๋ยวปีหน้าผมก็จะขุดหลุมขนมครกขนาดใหญ่ตรงแท้งน้ำอีกหลุมนึงแล้วก็จะทำนาให้มันลึกกว่านี้นะครับ
ครับ
เพื่อว่าเก็บน้ำในนาด้วย
อืม ครับ
นะครับ ก็เก็บเงินไปตามกำลัง
อยากดูฝาย เดี๋ยวดูดูฝายหน่อยนะครับ
นะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่จริงอ่ะผมจะทำเอาถนนเอาเอาไปทำคลองข้างนอกด้วย พอดีมันจะกลัวมีปัญหาเราไม่อยาก
อืม
เราไม่อยากมีปัญหากับเพื่อนบ้าน เพราะว่าเราทำตามภูมิสังคมนะครับ เพราะว่าถ้า
อืม
หนองเนี่ยตอนแรกจะเข้ามาตรงนี้แล้วก็ถนนจะล้อมข้างในแต่ท่านแต่ท่านอ่า
ครับ
ตรงนี้เนี่ยถ้าผมทำหนองมาติดตรงเนี้ย ถ้าน้ำหลากมามันก็จะล้นไปหาเขา ก็จะเกิดปัญหาครับ ก็เลยทำตาม ภูมิสังคม
อันนี้คือ เป็นคลองคลองไหมครับหรือไม่ใช่คลอง
อันนี้ไม่ใช่ของครับอันนี้ก็เป็นเป็นผืนนาเนี่ยนะครับ แต่ก็ก็ทำนาด้วยแต่ทำไม่ไหวครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็
ครับ
ปลูกถั่วปลูกอะไรไปครับ
ครับ
ทำนาก็อยู่ข้างบน
ก็คือไม่ให้มันไปรบกวน
ใช่ครับไม่อยากให้รบกวนเพื่อนบ้านครับ
รบกวน เพื่อนบ้านนาข้างๆเคียงครับ
ครับ อันนี้ผมเอา แหนมามาปล่อยนะครับ ก็ไม่ไม่ไม่แพร่เลยครับ มันตายเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันมีปลาหรือเปล่าคะ
มีปลาครับ
ปลากินพืชหรือเปล่า
ปลามันมาตามธรรมชาติด้วยครับ อันนี้ก็แปลงผักที่ผมขุด
ค่ะ
อืม
ก็ค่อยๆปลูกไปทำไป ตามกำลัง ตอนนี้ดินแข็งมากครับตัวนี้
ครับ
ดินแห้งก็มันแข็งมาก อันนี้ก็เป็นปลูกผัก ผักกินนะครับ สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ต่อได้นะครับ
อ๋อครับอันนี้อันนี้ฝายทำเอง
อันนี้ฝายอันนี้เป็นเอามือสามัคคีที่เครือข่ายครับ
จาก ที่ ทำสามัคคี
เครือข่ายจาก อ่ากำแพงเพชรนะครับ มาช่วยครับ
อืม
อันนี้น้ำมันมามันก็จะลด อันนี้ก็ใช้ปูนนะครับ ก็คือเอาผสมกับดิน แล้วก็เอาเป็นเราไม่ได้ใช้ทรายนะครับ ก็เอาดินผสมปูนแล้วก็คลุกๆๆก็เอาแปะแปะแปะไว้ให้มันสมานกันนะครับ มันก็จะกึ่งถาวรนะครับ ฝายแบบนี้
ครับ
ครับ
ครับ มีส่วนที่ว่าห้องน้ำทำเองไหมครับหรือไงครับ
ห้องน้ำอยู่ข้างบนครับโอเคครับลืมเอากุญแจมานะครับเดี๋ยวลองไปดู
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับคือคือเห็น อ่าอยากให้ครูพิทักษ์พูดอ่าเกี่ยวกับ เครือข่ายการขับเคลื่อนของลำพูนนะครับเพราะว่าครูพิทักษ์ก็เป็น เป็นแกนนำหลักนะในการขับเคลื่อน ของโครงการ โรงเรียนนะครับใช่ไหมครับ
ครับโครงการก็คือตอนนี้ก็มีกลุ่ม
ครับ ครับ
ทีมงานก็คือได้แรงแรงบันดาลใจก็คือผมเคยทำ อ่าโคกหนองนาที่โรงเรียนบ้านลานตะบัวที่กำแพงเพชรครับ
อืม
ก็หลังจากนั้นก็ เห็นว่า เศรษฐกิจพอเพียงที่โรงเรียนทุกโรงเรียนเขาทำเนี่ย มันยังไม่เข้าคอนเซปต์ในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่แล้วมันยังไม่สมบูรณ์ เพราะว่าเราเรียนมาตั้งแต่เด็กจนถึงโตเราใช้ไม่ได้เลย
อืม
ก็มาตอบโจทย์ด้วยโคกหนองนาโมเดลที่เราไปอบรมมาแล้วก็เสร็จมาปุ๊บก็ได้ย้ายจากกำแพงเพชรมาที่ลำพูนก็คิดว่า ตอนแรกก็ยังไม่ได้ขับเคลื่อนอะไรนะครับก็ พอได้ไปเป็นครูประจำที่เรือนจำลำพูนแล้วก็เห็น เห็น concept ก็คือขนาดเล็กพื้นที่ขนาดเล็ก คิดว่าโรงเรียนเนี่ยน่าจะทำได้
อืม อืม
ก็เลยรวมตัวกับทีมครูพาธรรมของเรือนจำ
ครับ
ก็เลยร่วมมือกันในการขับเคลื่อนนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็เป็นกลุ่มกสิกรรมธรรมชาติหริภุญชัยครับ
อืม
หลังจากนั้นก็มีโครงการคือโครงการโคกหนองนาโมเดลสู่สถานศึกษาจังหวัดลำพูน
อืม
นะครับแต่นั้นก็มีอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนหนึ่งโคกหนองนาโมเดล นะครับ ก็คือมีลำพูนมีแปดอำเภอ นะครับ ผมก็จะสร้างคือตอนนี้ก็กับขับเคลื่อนก็คือหนึ่งอำเภอ จะต้องมีโรงเรียนต้นแบบโคกหนองนาเนี่ยอำเภอละหนึ่งโรงเรียนก่อนในภายในปีแรกก็คือปี
อืม
ปีนี้ปีหกสามถึงหกสี่นะครับต้องต้องครบแปดโรงตอนนี้เราขับเคลื่อนไปได้แล้วสามโรงเรียนนะครับ
อืม
ก็มีโรงเรียนวัดวังหลวงโรงเรียนแม่ตืนวิทยาแล้วก็โรงเรียนบ้านไม้ตะเคียนนะครับ
อืม
แล้วก็เด็กสามโรงเรียนนี้ก็จะจะคัดแกนนำอีกทีหนึ่งเพื่อมาปั้นเป็นแกนนำแล้วก็จะพาไปอบรมที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องด้วยครับ แล้วก็จะให้มาขับเคลื่อนในโรงในโรงเรียนทุกโรงเรียนในจังหวัดลำพูนอีกรอบหนึ่งนะครับ
อืม
ตอนนี้เราก็มี
อ๋อ
ผู้อำนวยการเขต
อืม
นะครับ ลำพูนเขตสองนะครับ ก็เป็นที่ปรึกษาของเราด้วย
อืม
นะครับ ในการขับเคลื่อนตรงนี้
ครับครับก็ถือว่าโชคดีของชาวลำพูนนะครับที่ที่มีกลุ่มเครือข่ายที่เข้มแข็งนะครับและขับเคลื่อนเรื่องของ
ครับ
เศรษฐเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับก็มีครูพิทักษ์นะครับแล้วก็ครูอีกหลายโรงเรียนที่ที่รวมกลุ่มกัน
ครับ
เดี๋ยวครูพิทักษ์มีเฟซหรือมีเบอร์โทรไหมครับก่อนก่อนที่จะก่อนที่จะ จบการนำเสนอของโคกหนองนาของปีแรกเลยครับถือว่าเป็นปีแรกปีใหม่นะครับปีนี้ถือว่าปีแรกเลยเป็นเปิดศักราชในการทำ
ครับ
คลิปวิดีโอนะครับสำหรับการโคกหนองนาในในระดับ เราจะทำทั่วประเทศนะครับเพราะว่าผมก็เดินทางส่วนใหญ่เกือบทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ก็เป็นถือว่าปีแรกนะครับเป็นเป็นเป็นวันแรกเลยปีใหม่นี่
ครับ
<laughs> คุณพิทักษ์มีเบอร์โทรหรือว่ามี Facebook มีเบอร์ติดต่อไหมครับเผื่อที่ สมาชิกเหลือหรือว่าคนที่สนใจเขาจะได้ติดต่อมา
ครับถ้าอ่า
ครับ
ถ้าอยากจะมาติดตาม story ของ ไร่อิงธารที่ผมทำอยู่นะครับ ก็ติดตามได้ในเพจไร่อิงธารนะครับ สวนเกษตรทฤษฎีใหม่ตามรอยพ่อนะครับ หรือว่า Facebook ผมก็พิทักษ์กลิ่นบำรุงนะครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า นะครับ แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวการขับเคลื่อนโคกหนองนาโมเดลสู่สถานศึกษาจังหวัดลำพูนนะครับ ได้ที่เพจโคกหนองนาโมเดลสู่สถานศึกษาจังหวัดลำพูนได้เลยนะครับ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครูพิทักษ์มากนะครับที่ให้โอกาสเราได้ทำการบันทึกคลิปวิดีโอนะครับในการเผยแพร่เรื่องศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดลนะครับก็ขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ